นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตาติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิปดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีแม่ย่าศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีแม่ย่าศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิตาติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีแม่ย่าศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ
เมตตัญจะมหาราโภปิโยนาคะขันธปริตังเมตตัญจะ
มหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง
ฝากแห้งไปใส่ขี้เกียจหลายฝุ่น
จันท่า องค์แม่นามณีนพรัตน์องค์เจ้าปู่นาคาองค์แม่ยานาคีองค์ เทวราช องค์พ่อปู่ ศรีสุโธองค์แม่ยาศรีปทุมมาตายายมหาเศรษฐี พ่อศรีมหาเศรษฐีแม่มามหาเศรษฐีพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ณเวียงวังบ้านเลขที่122บ้านดอนแค้นบ้านของนายปิยะบุญทองหลวนบ้านของนางกาญจนาวัฒน์บุญทองหลวนขอให้ลูกให้หลานณบ้านหลังนี้ได้เป็นลูกมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินล้านคิดให้ได้เงินล้านก็ขอให้ได้เงินล้านคิดให้ งาน ประสบความสำเร็จก็ให้ขอให้สมหวังดังปรารถนาขอให้ได้เป็น มหาเศรษฐีเงินล้านสา
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอารัตนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอารัตนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอารัตนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาตาเปิดจิตยะเปิดธรรมดีเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดีถ้าเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจวาสนาเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงมาสู่ตัวลูกตัวหลานณการณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เปิดทรัพย์สินเงินทองเปิดทรัพย์ในหินเปิดทรัพย์แต่แม่น้ำคงคาเปิดมาให้ลูกให้หลานได้เป็นลูกหลานมหาเศรษฐีพระเจ้าค่ะ สาธุ พุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจวาสนาเปิดสิ่งดีๆมาสู่ตัวลูกตัวหลานณการณบัดนี้ด้วยเถิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะพุทธังธัมมังขออำนาจบารมีพระพุทธรัตนตรัยเปิดช่วงตรงบุญบารมี ทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีญาณบารมี ฌานบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติมารวมกันณปัจจุบันชาติด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พุทธบูชาธรรมบูชาข้าพระเจ้าชื่อนางจินดาเพชรมณีขอถวายสักการแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระสังฆเจ้า บุญคุณครูบาอาจารย์องค์เจ้าปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมา องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ คุณครูบาอาจารย์ องค์เจ้าปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมาเหล่านาคีนาคาเหล่าเทพเทวาขอบุญกุศล องค์พระปู่วิรูปักษ์ทุกๆพระองค์ในพิภพแห่งจักรวาล ข้าพระเจ้าขอดวงจิตดวงญาณเหล่านาคีนาคาเหล่าเทพเทวาทั้งหลายจงมาเปิดโชคเปิดทรัพย์ในสถานที่เวียงวังอยู่บ้านเลขที่122ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
สาธุ
เพื่อมาสร้างบุญบารมีองค์พ่อปู่ฤาษีทั้ง108ตน และดวงญาณเหล่าเทพเทวาทุกๆพระองค์โปรดเสด็จลงมาสู่กายสังขารของ ลูกของหลานณการณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสาธุ สัมมติชามีนาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายติพมมาจะมหาเทวาอภิลภาภวันตุเมมหาบุญโยมหาราโภภวันตุเมเมเตภาอุอติพุทธมะอะอุนะโมพุทธยะเวละทโยวิละโคทยังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิติโยพุทธสะมาดีมามะพุทธสะสวาโหมชัมมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทุตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสสาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติสิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนาริโกปาตาตังเวียนเทียตาโกเวนโยเฮียเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาจิตังจตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาบุคลาเยสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริการณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภะคะวะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาสาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ โตภะคะวตาธัมโมสันติสิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนาริโกปัตตตังเวียนเทียตาโกเวนโยเฮียเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาจิตังจตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาปุกราเยสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริการณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสาติอิติปิโสภะคะวะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสาสาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ โตสัพพตาธัมโมสันติสิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนาลิโกปัจจตังเวนทิตาโกเวนโยเฮียเตสุปฏิปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาจิตังจตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาบุคลาเยสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริการริโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสติ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ
มานีโนภารัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธาบูชาธรรมาบูชาสังฆาบูชาอกีฐานังวรังขันตังสีวรีจะมหาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโนภารัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธาบูชาธรรมาบูชาสังฆาบูชาอกีฐานังวรังขันตังสีวรีจะมหาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีโนภารัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมาบูชาสังฆาบูชาอกีฐานังวรังขันธังสีวลีจะมหาเทรังอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆาปูเชมิ
อิติปิโสวิเศษเสอิ อิเสเสพุทธนามิติ อิมีนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธทิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนามิติอิ อิมีนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธทิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนามิติอิ อิมีนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธทิติอิ อยากห้อง
ห้องดัง
เอาไม้มาให้
ไม่อยู่ใส่ละบัดนี้หัวหน้า